ประตูเปิดออกมาแล้ว
ประตูเปิดออกแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง
เข้าไปอีกหนึ่ง
ดูอีกสอง
เหลืออีกสี่
ดูอีกสี่
ประตูเปิด
ออกมา แล้ว
ประตูเปิดออกมาแล้ว
เข้าไปอีกหนึ่ง
เข้าไปอีกหนึ่ง
ดูอีกสอง
เหลืออีกสาม
ดูอีกสาม
ประตูเปิด
กบ
กบครับ ประตูเปิด
ออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง โอ้เสียดายไฟ
ไซดาเฟส เหลืออีกเท่าไหร่
หนึ่งสอง
เหลืออีกสอง
ได้ถอน
ประตูเปิดออกมาแล้วไล่ตอนครับ
ได้ถอน หนักหนัก
เข้าไปอีกหนึ่ง
เข้าไปอีกหนึ่ง ดูอีกสอง
เหลืออีกหนึ่ง
ดูอีกหนึ่ง ประตูออก มาแล้ว
ถึงอะไร
ถึงจะ เราจะขี่
ถึงตาเราสักที
มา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 
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร
ขอบคุณครับเป็นมา
สวัสดีก่อนไหม
สวัสดี ครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอ แล้วก็อีกอันนึงอะไรครับ ขอบอะไร
ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณครับคุณหมอ เก่งครับ
เลยบอล
<laughs> โดน
ให้ผ่าน